สวัสดีครับผมอาจารย์บังนะครับ วันนี้อยากจะมาฝากประชาสัมพันธ์กันเกี่ยวกับเรื่องของการรับสมัครนักเรียนในเดือนมกราคมนะครับ รุ่น 93 ตอนนี้เปิดลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจต้องการอยากจะเรียน อยากจะมีอาชีพติดตัวกับช่างตัดผมชาย ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับสำหรับเดือนมกราคมปี 67 นี้ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ หรือว่าจะ inbox เข้ามาได้นะครับ เราตอบทุกคำถามไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ มีอาชีพประจำและต้องการที่จะสนใจเรียนจะเรียนได้ไหม เรายินดีให้คำปรึกษานะครับ และถ้าใครที่สนใจจริงๆนะครับ สำหรับผู้ที่อยู่บริเวณกรุงเทพหรือปริมณฑล ถ้าสะดวกไปกลับก็เรามีกัน2แบบด้วยกัน ไปกลับแบบมีอุปกรณ์แล้วค่าเรียนแค่ 7,900 นะครับ หรือว่าต้องการอยากจะรวมอุปกรณ์การเรียนด้วยก็แค่ 11,900 แค่นั้น ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะเราก็เปิดรับสมัครเช่นกัน โดยที่ไม่รับจำนวนนะฮะใครที่สะดวกเมื่อไหร่ก็สามารถมาเรียนได้ ค่าเรียนจะอยู่ที่ 15,900 อันนี้รวมหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นที่พักอาหารอุปกรณ์การเรียนค่าเรียน คอร์สนี้เหมาะจริงๆสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดและก็สนใจที่อยากจะมีอาชีพติดตัวตรงนี้ ตอนนี้ไทยสยามพร้อมแล้วนะครับสำหรับปี 67 ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ แล้วถ้าใครที่ดูจบคลิปนี้ถ้ารักกันจริงช่วยแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเราจะเจอกันสำหรับนักเรียนรุ่นต่อไปขอบคุณครับ